6 สาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้ากระและความหมองคล้ำ ไม่มีใครอยากหมองคล้ำหน้าฝ้าเต็มกระเต็มนะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยสาเหตุมาจากอะไร ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ แต่ก่อนเนี้ยเราต้องยอมรับนะเวลาที่เราเจอคนที่มีฝ้ามีกระมักจะเป็นในวัยที่สูงวัยหน่อย 40 บวก 50 บวก แต่เดี๋ยวนี้ทำไมวัยที่ 20 ต้นๆ หรือว่าเพิ่งเริ่มทำงานแท้ๆฝ้าก็มาเยือนละกระก็มีวันนี้พบคำตอบกันค่ะ สาเหตุแรกนะคะ นั่นก็คือมาจากแสง UV แสง UV ในที่นี้มันก็ประกอบด้วยอย่าง UVA UVB แสงสีฟ้านะคะ ถ้าเกิดเป็นแสงแดด อันนี้เรารู้อยู่แล้วออกไปเจอแสงแดดตากแดดนานๆ หน้าก็คล้ำ และยิ่งใครไม่ทากันแดดนะคะ หรือทาผิดวิธีทาน้อยทาจิ๋วทาจ้อย แน่นอนฝ้ากระจุดด่างดำหมองคล้ำก็มาเยือน แต่อีกภัยหนึ่งก็คือภัยเงียบที่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานนะคะ อายุน้อยๆก็ใช้กันแล้วก็คือพวกมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ต่างๆ พวกนี้เนี่ยเราอยู่กับมันค่อนข้างจะนานเป็นชั่วโมงนานๆ และใช้บางคนเนี่ยแสงเยอะมากๆ แสงพวกนี้ก็ส่งผลค่ะทำให้เกิดจุดด่างดำได้ เกิดฝ้ากระแล้วก็ความหมองคล้ำกับใบหน้า ดังนั้นต้องระวังนะคะ สาเหตุที่2นั่นก็คือฮอร์โมน สังเกตไหมฮอร์โมนช่วงที่เราเหวี่ยงผู้หญิงเราเนี่ยฮอร์โมนเหวี่ยง ช่วงมีประจำเดือน ช่วงที่เราตั้งท้องตั้งครรภ์ช่วงที่เราเนี่ยรับประทานยาคุมกำเนิด ฉีดยาคุมกำเนิด หรือเป็นช่วงวัยทอง และก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ใช้ยาที่มีส่วนผสมของฮอร์โมน หรือว่ามีผลกระทบต่อฮอร์โมนนะคะ พวกนี้จะส่งผลเลยเม็ดสีเมลานินกระตุ้นผลิตได้ง่ายมากๆ แล้วจะเกิดฝ้าได้ด้วย ก็ต้องระวังเช่นกันค่ะ 3 นะคะ เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ ไม่ดีต่อสุขภาพไม่ดีต่อผิว สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพวกความหมองคล้ำอะไรบ้างเหล้าบุหรี่พวกนี้คือเป็นสารอนุมูลอิสระต่อร่างกายนะ หรือว่าของมันของทอด อันนี้ที่ไม่ให้กินเยอะ เพราะว่ามันทำให้เกิดไขมันอุดตันตามผิวของเรา แล้วมันก็จะเกิดสิวอักเสบหลังจากสิวนี่แหละ หลายคนก็บีบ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 กลายเป็นทิ้งสมรภูมิรอยสิวไว้เพราะเกิดรอยสิวแดงๆ เราไปเจอแดดไปออกไปตากแดด แน่นอนสิวพวกนี้รอยสิวเนี่ยมันก็จะเห่อแล้วก็เกิดความไหม้จากแดดนะคะ UV ส่งมาเรียบร้อย สิวพวกนี้ก็ดำค่ะ กลายเป็นจุดด่างดำก็ต้องระวังนะคะ สาเหตุจากอาหารเนี่ยมีเสมอ และเราจะต้องดูแลกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ มีวิตามินซีสารต้านอนุมูลอิสระดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตรค่ะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือการอดหลับอดนอนนั่นเอง ใครที่ทำงานไม่เป็นเวลา หรือว่าจะต้องท่องหนังสืออ่านหนังสือหรือว่าทำงานลากยาวเลย หรือการอดนอนมากๆ จากการที่เรานอนไม่หลับเองพวกนี้เนี่ยส่งผลนะคะทำให้ร่างกายเราไม่ได้พักผ่อน ผิวเราก็ไม่ได้พักผ่อนด้วย จะไม่มีการซ่อมแซมผิวในช่วงที่เรานอนหลับ คนที่อดนอนระยะเวลานานๆ ผิวจะโทรมง่ายมากๆ ใต้ตานี่มาก่อนเลยคล้ำ ฝ้าจึงมากระก็มาความหมองคล้ำก็มาเยือนด้วย ต้องพยายามนะคะ นอนให้ได้นอนให้ดีมีประโยชน์ค่ะ และข้อที่ 5 ก็คือความเครียด เมื่อไหร่ที่เราเกิดความเครียดฮอร์โมนเราก็เปลี่ยนแปลงเช่นกัน เกิดกระตุ้นฝ้ากระจุดด่างดำได้ และสุดท้าย 6 นะคะก็คือพันธุกรรม ลองสังเกตดูถ้าคุณแม่คุณยายของเรามีเรื่องของฝ้าเรื่องของกระเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อันนี้เรามีโอกาสเป็นนะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นค่อนข้างจะสูง สิ่งที่เราควรจะทำถ้าเรารู้แล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงแบบนี้ สาเหตุมาแบบนี้ ก็ต้องดูแลแก้ไขและดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่เอานะ ครีมขาวไวใสเร็วทำร้ายผิวหน้าพัง และอีกส่วนหนึ่งคือการทาครีมกันแดดเราจะเน้นย้ำมากๆจำเป็นที่สุดค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่ วันนี้แนะนำเลย 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยหมองคล้ำ เติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น และยังช่วยลดอาการแพ้สาร อาการที่เราระคายเคืองมา ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด กันแดดเนี่ยจำเป็นเลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และสบู่สมุนไพรที่ไม่มีสารซัลเฟตค่ะ กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย พร้อมแถมของขวัญนะคะ